กราบสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พบกับช่อง
แฟนแต่เหมือนแฝดนะคะ
วันนี้ก็มีคนขอมาเยอะเนาะ มีคลิปที่พี่แต่งหน้าให้พี่ตะวันแล้วคลิปนี้ก็ให้พี่ตะวันแต่งหน้าให้พี่เนาะ มีคนขอมาว่าให้พี่ตะวันแต่งหน้าให้พี่อ้ำบ้างสิ ก็วันนี้ก็มาตามคำขอแล้วนะ
ถ้าพี่ตะวันแต่งเนี่ยสวยนะทุกคนไม่เหมือน
ไม่ต้องตกใจนะทุกคนวันนี้หน้าสด แต่มึงทาปากไปแล้วกูยังไม่ได้ทาเลย
ทาลิปมันเฉยๆแล้วมึงค่อยทา
วันนี้นะจะมาตามคำขอนะแบบจะมีความเปลี่ยนแปลงใครจะแต่งหน้าเก่งเนาะรอบนั้นพี่ได้แต่งหน้าให้พี่ตะวันแล้วรอบนี้มาดูว่าพี่ตะวันจะแต่งหน้าให้พี่ยังไงบ้างเล่นใหญ่เกินไป
อันดับแรกนะคะเราจะใช้
มึงโฆษณาครีมให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
มึงกลัวอะไรกูหัว
<laughs> อันดับแรกเราจะทาเจลก่อนค่ะเพื่อความชุ่มชื้นของหน้านะคะ หน้ามา
รอดบ่เนาะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าแล้วก็จะไปยั่วผู้บ่าวแถวนี้ ว่าจะได้กี่คนเนาะ เขาจะวิ่งหนีหรือเปล่า หน้าสดทั้งสองคนนะไม่ต้องตกใจนะ ก็เพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็มาทำคลิปนะคะ บางคนก็ถามว่าทำไมพี่อ้ำพูดเก่งจังพี่ตะวันไม่พูดแล้วมันไม่พูดเองอะ
ไม่หรอกค่ะดูขี้วันหนึ่ง
ถ้าพี่ไม่พูดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ขี้วัน อยู่ในปากมีสี่
เนี่ย แล้วก็ถ้าพี่ไม่พูดแล้วมันก็ไม่พูดอีกคลิปมันก็จะดูเงียบแล้วก็ถ้าพี่พูดก็ทุกคนก็บอกว่าทำไมพี่อ้ำถึงพูดมากอย่างเลยพี่ตะวันไม่พูดแต่พี่ไม่พูดด้วยก็มันจะดู อย่างเงี้ยเงียบกิ๊บ ต้องให้พี่พูดสิจ๊ะ
เราทาเจลเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอเกือบลืมแล้วไหมล่ะ
เราทาเนี่ยเนาะทาเจลเนี่ยก็ต้องแบบก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ทาให้มันแบบ เปียกๆเลยนะไม่ต้องแบบว่าฉันห่วงครีมฉันครีมฉันจะหมดทานิดเดียวพอมันไม่ดีนะสำหรับพี่ๆสองคนอะพวกพี่อะ
ทาเจลเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะทาลิปมันค่ะ
มึงตัดกูเลยอีเวน
ปากเราจะได้ไม่แห้งนะคะ
กูกำลังมีสาระมึงมาตัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
มา
แล้วก็จะวีให้มันแห้งนะแห้งก่อนนะ
พัด
วีพัดแล้วขอบคุณพี่ ผมไม่แข็งภาษากลางไง
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอหน้าแห้งก่อนนะคะ แค่แดนหน้าพี่อ้ำแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปแล้วก็
มันจะเล่นใหญ่ไปไหนอีเวน
จะทารองพื้นค่ะ
เหนื่อยกับมึงจริงๆ
เรียก
ขอโทษนะคะที่พี่แบบพูดไม่สุภาพพี่จะปรับปรุงตัวเองเนาะ
เจ็บมือ
หลายคนที่บอกว่าให้พี่แบบอะไรวะ ถ่ายคลิปให้มันชัดกว่านี้หน่อย บางคนเขาก็ถ่ายในโทรศัพท์เหมือนพี่นะแต่เขาก็ชัดกว่าพี่อะเขาถ่ายออกมาพี่ยังไม่ได้ซื้อกล้องไง ถ้าพี่ได้รายได้จาก YouTube กันเนี่ยพี่จะซื้อทุกอย่างเลยทุกคน
รองพื้นเราจะใช้ไม่เยอะนะคะทุกคน ใช้แค่นี้ค่ะรอเล่น จองมาดีแล้ว นี่ ค้างด้วย
พี่พวกพี่ก็ยังใหม่สำหรับ YouTube อยู่เนาะ
อันนั้นค่ะ
วันไหนไม่รู้ว่าพี่จะเก่งเหมือนคนอื่นเขาเนาะก็ลองทำไปเรื่อยมันก็จะพัฒนาไปเนาะ
ใช่ นี่ไงแต่เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย หน้าเริ่มออกมาดีแล้วทุกคนเริ่มขาวแล้วนิดนึง นะ ถ้าไม่มีรองพื้นเนี่ยก็ เป็นผีอะค่ะ
คืออะไรเป็นปีอะ
หน้าผี
พวกพี่เนี่ยถ้าแต่งหน้าพวกพี่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะพวกพี่แต่งแค่นี้
โอ้ ทำไมทำแบบ
มึงสนใจในสิ่งที่กูพูดหรือเปล่าเนี่ย บังหน้าด้วยแต่งหน้าให้เราแต่หัวมันมาบังแล้วค่ะเจน
มัน หน้ามันใหญ่ทุกคน
อย่าอย่างนี้ละมันมองชัดไงคนอื่นมองอู้อ้ำเหรอเนี่ยนี่
เห็นแต่ไกลเนาะโอ้พี่อ้ำ ทำไมหน้าใหญ่นะคะ ช่วงโควิดสิวขึ้นนะทุกคน
ในช่วงโควิดของเรามาเนี่ย เรามาลาวไง ถ้าเราอยู่ไทยอ่ะหน้าพวกพี่ไม่มีสิวเลยนะทุกคนใสมาก เป็นกับอากาศด้วยอะไรด้วยน้ำด้วยที่เราอาบ ถ้าวันไหนพวกพี่กลับไปไทยพวกพี่จะถ่ายคลิปนะ
ใส่คลิปอะไรคะ
ลง YouTube ว่าเรากำลังเดินทางนี่นั่นบอกนะ รู้ว่าวันไหน ใกล้แล้วแหละพี่ว่า
เดือนหน้ามั้ง พี่แต่งหน้าสวยนะทุกคน ใครอยากให้พี่ไปแต่งหน้าให้คอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวพี่ไป
ไม่ต้องให้มันไปหรอก วันนี้แต่งให้พี่ก็ยังไม่รอดเลยทุกคน
เราจะใช้ไม่เยอะนะคะรองพื้น นิดเดียว แค่นี้ก็
ถ้ากูไม่สวย
นี่ไง สวยแล้ว
ไม่สวยนะ
ยังไม่เสร็จไงคะ
เธอทาครบอย่างเนี้ย
โอ้เธอ เงียบๆไปซะ อยู่เฉยๆ
หัวเธอมันบังเขาหมดเลยเธอ
ถอดเสื้อค่ะ
ดูเนี่ย ดูเนี่ย
มันทาลงพื้นปะ
แต่งไปจะรอดไหมเนี่ย
รอ
ไม่รอดแล้วกูอะ ฉันแต่งให้เธอสวยกว่านี้อีก
เธอยังไม่เสร็จ
ฉันแต่งให้เธอสวยกว่านี้เหมือนอุลาอุตังอุลังอุติง
Beautiful ต่อไปแล้วก็ จะทาแก้มนะคะด้วยลิปสติกแท่งนี้ นี่ก็ซื้อมาได้ประมาณ2 ปีแล้วค่ะวันนี้ไม่หมด ทำไมวะ ลืมตา ลืม ขีดตรงนี้นิดนึงนะคะ จะไม่เอาแดงมากนะคะเดี๋ยวมันจะเหมือน <laughs> ลืมตาค่ะ
ก็ยังกูยังพูด
หลับตาไหมหลับตา
คืออย่างมึง
นี่ตรงนี้ สวยแล้วค่ะ
ตรงไหนวะ
<laughs> อันนี้ไงแดงนิดนึง
ถ้าทีมึงอะแดงกว่ากูอีก
แป๊บนึงพูดมา เนี่ยทุกคนคนนั่งเฉยๆ ไม่จำเป็นต้องพูดมากนะเพราะว่าคนแต่งให้เนี่ยมันแต่งสวยเยอะ เก็บไว้
คลิปก็จะดูเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดนะ
นี่ไงหลับตาค่ะ
คลิปมันก็จะดูแบบเงียบคลิป
หลับ
ไม่รู้ว่า YouTube มันจะเปิดให้ แสดงความคิดเห็นวันไหนเนาะ
มันเปิดให้แป๊บเดียว หลับตาสิคะ ทุกคนคิดว่าพี่กับพี่อ้ำใครพูดเพราะมากกว่ากัน คงจะเป็นพี่แหละเนาะ นี่ไงสวย เรย์
สวยไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
มันจะฆ่าพี่แล้วทุกคน
<laughs> นี่ ห้ามส่องกระจกจนกว่าจะแต่งหน้าเสร็จ มันสวยนะ นอกกล้องมันสวยนะทุกคนนะ
ในกล้องมันไม่สวยก็คือตัวจริงก็ไม่สวยแหละ
สวยค่ะ นี่ไงคะ
เขาหน้าบูดแล้วนะ ก็มีคนบอกว่าฉันน่ะเหมือนวุ้นเส้น
วุ้นเส้น วุ้นเส้นอืด
สมัยก่อนก็ แฟนตอนคบกันสมัยก่อนก็ชอบพูดเนาะ ว่าเราเหมือนวุ้นเส้นเนาะ
ซอบ เราต้องทาจมูกด้วยนะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพื่อความแบบ
ความแบบอะไร
เออนั่นแหละสวย
ไม่บอกมาก่อน
ไม่ อ่ะนี่อ่ะมาเข้ามาใกล้
ข้างนึงจะแดงนะข้างหนึ่งจะแดงข้างหนึ่งจะไม่แดงไม่เอา
ๆแสงมันเข้าทางนั้น มันเท่ากันละ อ่านี่ไง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ถัดไป พี่อ้ำจะต้องทานี้ด้วย มันค่อยหล่อนะคะทุกคน
ไม่หล่อหรอก
มา
ไม่ทามันก็หล่ออยู่แล้วหรือเปล่า
หลับตาค่ะ
มันไม่ได้หรอกเธอ
<laughs> ลืมตาค่ะลืมตาลืมตา ตก
ถ้ามันเข้าตานะ
ลืม
ถ้ามันเข้าตานะ
มันอยู่ที่เธอค่ะ
ทาไม่ได้หรอก
ไม่มันอยู่ที่เธอมันไม่ได้อยู่ที่เขามา
ถ้ามันเข้าตานะ
แต่เงี้ยทุกคน ใครจะไปทาได้
ถ้ามันเข้าตา
ลืมตานี่ทำ
ถ้ามันเข้าตาคลิปล่มเลย
ตาโตๆ เออ ทำตาโตๆไว้ ไม่เจ็บหรอกโอ้
ถ้ามันเข้าตาเขาเขากลัวนะ
ลืมตาสิ เป็นไงเป็นไงอ่ะเข้ามา
อะไรอ่ะทานิดเดียวเป็นไงเป็นไงบ้างอะ
อ่ะเข้ามาดูใกล้ๆ
อะไรของเธอเนี่ย มาดูหน่อย
สวยนะ
ป๊า ด เธอเขาไม่ได้ทาตรงนี
ไอ้ทาต้รงไหนมันสวยนะเธอ
กูงึดเธอจริงๆไม่เอามากูจะทาเองอันเนี้ยมันจะเข้าตา
อ่ะ โอ้
ป๊า
เนี่ย
ดผู้สาวกูเห็นแล้ว ยังไงกูเนี่ย พี่อ่ะคือไม่ชอบให้ใครมาใกล้ๆอยู่ใกล้ๆตาพี่นะทุกคนพี่ก็จะทาเองเนี่ย
ดีตาดิ โอ้ย ไม่ได้หรอกนี่ไม่ได้หรอก
มันทาพี่ตรงนอกเลยทุกคนเหมือนตาดำมันเหมือนเรานอนน้อยอะ เบิ่งดูดีๆค่ะ เดี๋ยว มันทาพี่มาดูนะทุกคนซูมมาดู
อ่ะเข้าไปดูอ่ะ
คนจะตลก ไม่เอามานี่ พี่เจ้าก็จะทาเองเพราะว่าพี่ไม่อยากให้ใครแบบ มาใกล้ๆตาเขาพี่อะพี่อะไร
โอ้ย อ่ะเข้าไปดูใกล้ๆกล้องค่ะ
แต่อีนี่เนี่ย อันนี้คือมันทาให้พี่เนาะมันทาอยู่ข้างนอก คนอื่นเขาทาอยู่ข้างในมันทาอยู่ตรงนี้ทุกคน มันลบบอกเลย
ลบยังไงวะ
มันลบบอกว่าเอาเสื้อเธอมาก็ได้เนี่ย
อ่ะ
เธอใครพาเธอทาอย่างเงี้ยเนี่ย
เอาเสื้อ
สวยแล้วมันบอกสวยแล้ว
ก็ทุกคนตามมันอยู่อย่างเงี้ยใครจะไปถ่ายได้
ทาไม่ได้ก็บอกเขาสิ
นี่ไงคะสวยละ
นั่นเขาทาข้างในเขาทาข้างในอีก กางเกง
อ่ะ
รับไม่ได้อีดีเด้อนี่มา
มันไม่ให้พี่แต่งให้เลยทุกคน
ไม่ไงก็เสร็จนี้เธอก็แต่งเพราะว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาอยู่ใกล้ๆตาเขาไงเขากลัวมันทิ่มตาเขาไง มันไม่ออกนะเพราะมันโดน
เช็ดสิ
น้ำตาเขาไง ไม่ออกเท่าไหร่เนาะแต่ไม่เป็นไร
มันดำแล้วนะ นี่ไงได้แล้ว โอเคโอเค
เอาอีกทีละนิดนึง มันไม่เท่ากันไง ก็เธอทาข้างนอกเขาทำไม
อุ้ย สวยแล้ว เดี๋ยวเพิ่มแก้มอีกนิดนึงรู้สึกมันจะออกเพราะว่าตอนเช็ดหน้ามัน แหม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  ดูดูดู
เหมือนขนตาเข้าตาเลย
สวยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทาแป้ง เหลือนิดเดียวแล้ว แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้วด้วย วิธีทาแป้งเราต้องทาอย่างนี้ค่ะทุกคน มันต้องซับเอาไงมันไม่ใช่ทาอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องทาหูด้วยนะคะทุกคนถ้าหน้าขาวแล้วหูดำแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
หูมันย่อมาจากอะไร
หูมันก็
ทำไมหูเธอไม่ตากแดดทำไมมันดำ
ขาวนะ อยู่เฉยๆ เอาอย่ายิ้ม
ตั้งแต่นี่ไม่ได้แต่งนะทาไม่สวยเลย
ป้าทุกคน
ทาแรงมากอะเธอ
หลับตาค่ะ
ดูดิ คลิปเรามันจะยาวเท่าหางว่าวแล้วดู เธอก็เล่น
ตากูเหรอ
ให้กูโมโหในคลิปกู
ขยับเข้ามาสิ ห่วย ลืมตาค่ะ ถ้าระดับพี่แล้วที่แต่งให้พี่อ้ำแล้วไม่สวยเนี่ยไม่ต้องเรียกพี่ว่าพี่ตอนนะ ให้เรียกว่าพี่คนสวย แต่ง ดูความแตกต่างถ้านี่หน้าผากยังไม่ได้ทา
มันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะก็มึงไม่ได้ทาไง
มันขาวเท่ากันเลยวะ ทาแล้ว
ไม่ทันไม่ได้ทาไงทำเล่นอยู่ไง
กูโคตรทาแล้วเธอ เนี่ยอย่างนี้แหละพี่เลยไม่อยากแต่งหน้าให้มันอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ เธอทาเธอจะแต่งหน้าหรือว่าเธอจะทำอะไรเนี่ย
แต่งหน้า นี่ไง
ใช่
มา
พี่หล่อนะทุกคน
หมี เหมือนผีจีนอ่ะ
โถ เลยนะ
อ่ะ ขอบ้าง เดี๋ยวเขาจะว่า เป็น <laughs> ไม่พูดดีกว่า
ทายังไงให้เธอทาแรงมากเลยเนี่ย
โอ้ย
ถ้าดีทาให้ตัวเอง
เออพูดมาก ทำไมพูดไม่ได้อยู่ในคลิปฮะ เดี๋ยวปาก
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะทุกคน เพราะว่าพี่ตะวันก็ <sighs> ไม่รู้เลยจะพูดอะไรเนาะ ได้ยังคะ
ได้แล้ว
พอเขาได้เนาะ
ได้แล้ว
ก็จะมีเสียงรถนิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านเรามันใกล้กับถนนนะทุกคน
นี่แทนผีหลอก
ได้ละ
ผีหลอกค่ะทุกคน ต่อไปแล้วก็จะเป็นการเขียนคิ้ว
โอเค
ดูวิธีเขียนคิ้วของพี่ สวยนะเนี่ย โอ้ มองกล้องด้วยนะมองกล้อง เช็ดตรงนี้หน่อย
ฉัน ไปดูตอนทาคิ้วเสร็จนะทุกคน
นี่ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะทา ปาก ทาปากทาลิปมันก่อน แล้วก็จะใส่ลิปมันเข้าไปอีก นะ นี่ค่ะ
เอาสีนี้ค่ะ
สีไหน อ่ะ พอแล้วพอแล้ว
ได้ยังล่ะ
นี่ ไปนี่นะ ห้ามยิ้มนะห้ามยิ้มนะ โอเคพอแล้ว
มัดผมอีกนิดนึง
เดี๋ยวพี่จะไปทำผมให้พี่อ้ำ
ไป นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะผ่านไหมทุกคนผ่านไหมมารีเสิร์ชด้วยเธอ ใกล้ๆเขาจะตกใจไหมเนี่ย แค่นี้นะพวกพี่ไม่ได้แต่งงานเข้ามาหล่อนะเธอที่เธอมาอีกทีนึง หล่อเกินแต่อ้วนอยู่นะ โอเคนะจ๊ะวันนี้ก็พี่ตะวันได้แต่งหน้าให้พี่เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างกันหรือเปล่าก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างทุกคนคอมเมนต์บอกพี่ด้วยแต่ยูทูบเราคอมเมนต์ไม่ได้เนาะ
สิว
เป็นยังไงกับการแต่งหน้าของพี่ตะวัน แต่งให้พี่
ดีสวย เลิศ
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์แล้วก็กดพูดสิคะ
Subscribe ฮะอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มือล็อก กด Subscribe นะคะทุกคนเป็นกำลังใจพี่สองคนนะพวกพี่ก็มือใหม่สำหรับ YouTube เนาะ โอเคนะคะทุกคนพบกัน
สำหรับวันนี้
คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย